เรื่องอื่นอาจจะได้แต่เรื่องขยายสัญญาใหม่ยังห่างไกลอยู่นะครับโอ้โหมีรายงานว่าเปเชครับยังห่างไกลในการขยายสัญญาใหม่กับประธานเอ็มบัปเป้นะครับมาตามกันหน่อยน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งอันนี้เป็นรายงานจากเลเกฟครับบอกว่าเปเชยังห่างไกลนะครับกับการขยายสัญญากับเคลียนเอ็มบัปเป้แม้ว่าช้างเป้เองเพิ่งกลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งนะเอ็มบัปเป้เนี่ยเดินทางไปชมเกมลีกเอิงนัดเปิดสนามที่ปาร์คเดอแพรงครับซึ่งทางเปเชทำได้เพียงเสมอกับลอริยองแบบไม่มีสกอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นเอ็มบัปเป้ได้รับอนุญาตนะครับให้กลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งท่ามกลางกระแสข่าวว่าการขยายสัญญาที่มีแนวโน้มดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสื่ออย่างเลเกฟเนี่ยรายงานบอกว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาระหว่างเอ็มบัปเป้กับเปเชยังคงห่างไกลกับคำว่าตกลงหรือว่าลุล่วงเพราะท่าทีของเป้ยังชัดเจนในเรื่องนี้อยู่การหารือครั้งล่าสุดเป็นเพียงการหาทางออกให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะครับไม่ได้รวมถึงการเจรจาเพื่อขยายสัญญาเข้าไปด้วยแต่เอ็มบัปเป้กับเปเชหาทางออกในส่วนของแผนงานด้านฟุตบอลโดยเอ็มบัปเป้ยอมแลกกับการโดนลดบทบาทในทีมลงมาและเสนอว่าอยากช่วยให้ทีมทำผลงานที่ดีในช่วงต้นฤดูกาลนะครับส่วนในกรณีขยายสัญญานั้นนะโอ้โหเลเกฟครับเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ยังคงยึดมั่นรอให้หมดกลางปีหน้าเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเรื่องนี้ต้องรอดูท่าทีและการเดินเกมขั้นต่อไปของเปเชครับโดยคาดว่าน่าจะชัดเจนหลังจากผ่านเกมเยือนโตโลสวันเสาร์นี้เนี่ยสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้เหมือนกลับมาซ้อมก็จริงครับแต่ยังห่างไกลกับการขยายสัญญาใหม่กับเปเชอยู่เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำนะครับต้องมาตามแล้วล่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของประธานเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมันสามารถออกได้หลายหน้ามากๆเลยณเวลานี้จัดเลยครับวัยรุ่น